ทาสีบล็อกช่องลมอย่างไรนะคะ ให้สวยไปดูกันค่ะ หลายท่านนะคะสงสัยใช่ไหมคะ จะใช้สีอะไรนะคะในการทาบล็อกช่องลม คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ใช้สีทาบ้านนะคะ ทั่วไปได้เลยนะคะ จะมีเทคนิคการทาให้สวยคือลงรองพื้นนะคะก่อนหนึ่งรอบค่ะ แล้วก็ตามด้วยสีจริงนะคะสองรอบค่ะ แค่นี้เองนะคะ เคล็ดลับเด็ดนะคะ แนะนำให้ใช้การพ่นสีนะคะ จะเข้าได้ถึงพวกซอกเล็กซอกน้อยได้ง่ายกว่าและสวยกว่าค่ะ พิเศษนะคะสำหรับบล็อกช่องลมของ A-Block นะคะ ของเรานะคะจะผิวหน้าเนื้อเนียนละเอียดนะคะ สามารถที่จะโชว์เปลือยได้เลยนะคะ แต่ถ้าต้องการจะโชว์เปลือยนะคะ เพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ก็คือใช้น้ำยานะคะ เคลือบผิวเช่น พี โอ เอ เอ ร้อย หรือ เอ สองร้อย ก็จะช่วยโปรเทคผิวนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อราและตะไคร่น้ำได้เป็นอย่างดีค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ จะทาสีหรือจะโชว์เปลือยนะคะ ก็สวยได้นะคะ กดติดตามเทคนิคที่มีประโยชน์อย่างนี้ไว้นะคะ แล้วก็หากสนใจบล็อกช่องลมนะคะ เกรดพรีเมียมนะคะ เนื้อเนียนละเอียดสวยงามแบบนี้นะคะ ต้องที่ A-Block ที่เดียวค่ะ